มาขอโชคไอ้ไข่ สาวมาจุดประทัดขอโชคไอ้ไข่สามนคร ไม่ผิดหวัง ได้เลขเด็ดงวดหนึ่งตุลาคมหกสี่ สาวพนักงานบริษัทเดินทางมาจุดประทัดขอโชคไอ้ไข่สามนคร วัดสว่างอารมณ์ไม่ผิดหวัง ได้เลขเด็ดเสี่ยงโชคงวดหนึ่งตุลาคมหกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากวัดสว่างอารมณ์แคแถว ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมว่า มีสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในจุดของไอ้ไข่สามนคร โดยมีเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคได้เดินทางมาหาเลขเด็ดอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นางสาวรุ่งฟ้า พุกรานนท์ อายุ สามสิบเก้า ปี เผยว่า ตนทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในกทม วันนี้มาขอพรขอโชคลาภพร้อมครอบครัว โดยการจุดประทัดให้ไอ้ไข่สามนคร หนึ่งหมื่น นัด เพื่อเอาเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชคลาภ และยังอธิษฐานในเรื่องของการงานการเงินด้วย ประกอบกับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นวันเกิดด้วย จึงมาขอพรขอโชคลาภ หวังถูกรางวัล จะได้มีเงินไปหมุนเวียน เป็นของขวัญวันเกิด ทั้งนี้ยังนับถือไอ้ไข่มากๆ เคยไปขอพรขอโชคลาภกับไอ้ไข่หลายที่ ส่วนใหญ่จะประสบผลตามที่ขอ และยังเคยได้โชคลาภถูกหางประทัดมาหลายครั้ง ครั้งนี้เลยมาขอโชคลาภและการงานจากไอ้ไข่สามนครบ้าง จากนั้นได้นำประทัดไปจุดถวาย ได้หมายเลข ห้าแปด และ เจ็ดสี่สอง พร้อมกับถือโชว์ให้ดู ก่อนที่จะยกมือท่วมหัวบอกว่า ไอ้ไข่สามนคร หากได้โชคหรือได้เรื่องการงานจะมาแก้บนใหญ่ และช่วยหลวงพ่อแป๊ะสมทบทุนซื้อที่ดินเพิ่มเติมให้วัดด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ